สวัสดีครับสำหรับคลิปนะครับเราจะมาทำการวิเคราะห์เหรียญ AAVE กันนะครับว่าทำไมถึงมีโอกาสที่จะเติบโตแล้วก็มีมูลค่ามากขึ้นนะครับใน cycle ขาขึ้นในรอบนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์นะครับรบกวนกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ AAVE กันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่า AAVE เนี่ยมันเป็นโปรโตคอลประเภทไหนนะครับก็ทาง AAVE เนี่ยถูกจัดให้เป็นกลุ่มที่เป็น DeFi Lending Protocol นะครับก็คือสามารถที่จะเปิดให้นักลงทุนทั่วไปนะครับสามารถจะเอาพวกคริปโตนะครับอย่างเช่น Stablecoin เนี่ยเอามาปล่อยกู้ในแพลตฟอร์มนะครับเพื่อจะรับผลตอบแทนนะครับรวมถึงผู้กู้นี้ก็สามารถที่จะมาขอกู้เงินที่เป็นคริปโตเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ทำไม AAVE ครับถือมีความโดดเด่นนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยครับล่าสุดเนี่ยตัวมูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้นะครับหรือว่า total value lock เนี่ย พูดง่ายๆว่ามันเป็นเม็ดเงินลงทุนในแพลตฟอร์มนะครับเพิ่มขึ้นนะครับจาก 8,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยเมื่อต้นปี 2024 เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 47,000 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ ยังเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับในกลุ่มที่เป็น DeFi Lending Protocol นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเม็ดเงินจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นผู้นำในตลาดนี้อย่างแท้จริงนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับอีกหลายประเด็นเลยสำหรับเหรียญ AAVE เนี่ยครับก็ AAVE ก็ยังเป็นหนึ่งในสินทรัพย์การลงทุนนะครับของโปรเจกต์ World Liberty Financial นะครับของตระกูลของลูกชายของโดนัลด์ ทรัมป์ด้วยนะครับก็คือทางโปรเจกต์ WLFI เนี่ยมีการเข้าลงทุนในเหรียญ AAVE ด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยทางโดนัลด์ ทรัมป์เองแล้วก็ประธานก.ล.ต.สหรัฐนะครับก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องของ DeFi อย่างเต็มที่นะครับในยุคของพวกเขาเนี่ยแล้วก็ มีการออกนโยบายนะครับที่ เอื้อต่อการทำให้ DeFi เนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้นะครับ การที่มีกฎหมายตัว Stablecoin Genius Act ออกมาเนี่ยก็ยังมีผลดีต่อ AAVE ด้วยนะครับก็คือทาง AAVE เนี่ยเขาก็มีการทำ Stablecoin ของตัวเองด้วยนะครับในชื่อว่า GHO นะครับหรือว่าเหรียญ Ghost ก็ได้เพราะว่า AAVE เนี่ยมันเหมือนเป็นภาษา ทางยุโรปฟินแลนด์มั้งนะครับที่แปลว่าผีนะครับ ในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาใน ส่วนของ DeFi Lending Protocol มากยิ่งขึ้นเนี่ยทาง AAVE นะครับที่มีโครงสร้างธุรกิจที่รองรับ การทำงานกับสถาบันการเงินเนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตได้บ้างยิ่งกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเม็ดเงินจากธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยเข้ามาลงทุนใน DeFi Lending Protocol นะครับ AAVE เนี่ยก็น่าจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของนักลงทุนได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Product การลงทุนเนี่ยทาง AAVE นะครับก็ยังมีชื่ออยู่ใน Grayscale Trust ด้วยนะครับแล้วก็ ยังมีการยื่นขอจะตั้งเป็น ETF ด้วยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทางก.ล.ต.สหรัฐเนี่ยมีการอนุมัติพวก ETF นะครับของพวก altcoin ต่างๆเนี่ยคิดว่า AAVE เนี่ยไม่น่าพลาดนะครับในการที่จะถูกยกระดับนะครับจากกอง trust เนี่ยขึ้นมาเป็นกองทุน ETF นะครับก็ทำให้ นักลงทุนสถาบันเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับ ทีนี้เรามาดูโปรเจกต์ใหม่ของทาง AAVE กันบ้างนะครับก็ทาง AAVE ล่าสุดเลยก็มีการประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์ม Horizon นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้สำหรับพวกสถาบันการเงินนะครับ สามารถจะกู้ยืม Stablecoin นะครับโดยใช้สินทรัพย์ในโลกความเป็นจริงนะครับ Real World Asset นะครับที่ถูก Tokenize มาอยู่บนบล็อกเชนเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นพวก พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือครับตราสารหนี้ที่มีสินทรัพย์ค้ำประกันอะไรพวกนี้ครับก็ถ้าเกิดมีการแปลงนะครับมาอยู่ บนบล็อกเชนแล้วก็สามารถจะเอามาให้กู้ยืมได้นะครับทาง Horizon เนี่ยถูกสร้างบน AAVE เวอร์ชัน3นะครับก็ ออกแบบมาให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการกู้ยืมที่ประสิทธิภาพด้านเงินทุนนะครับ สามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมงต่อ 7 วันเลยนะครับก็ มีมาตรฐานการกำกับดูแลเนี่ยที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับที่สถาบันการเงินเนี่ยเขาให้การรับรองด้วยนะครับแต่ตรงนี้ เป็นโอกาสสำคัญเลยของ AAVE ครับที่จะดึงพวกเม็ดเงินอะไรเงี้ยครับจากพวกสถาบันการเงินหรือว่า กลุ่มพวกธนาคารเนี่ยเข้ามาในแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ ตัว stablecoin ที่รองรับเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น USDC นะครับ RLUSD แล้วก็ตัว stablecoin GHO ทาง AAVE เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า AAVE เนี่ยมีโอกาสที่จะรับเงินลงทุนเนี่ยที่มันค่อนข้างจะเป็นเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาอะไรเงี้ยครับก็ได้ทำให้ ตัวราคาเหรียญเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางกราฟเทคนิคของทาง AAVE กันเลยแล้วกันนะครับก็ ทาง AAVE เนี่ยถือได้ว่าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ในส่วนของกราฟเนี่ยครับ เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมาเนี่ยใกล้ใกล้เท่ากับจุด high เดิมที่เกิดขึ้นเมื่อ Altcoin Season ในรอบปีที่แล้วเลยนะครับคือ Alt Season รอบที่แล้วเนี่ยเขาขึ้นมาได้เกือบ 400 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือทางเหรียญเนี่ย มีการขึ้นมาในเกือบถึง high เดิมแล้ว แล้วก็มีการย่อตัวลงไปอะไรครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการ ตีเส้นขากดในภาพใหญ่เนี่ยจริงๆเหมือนว่ามีการเบรกไปแล้วนะครับแต่ก็มีการย่อตัวลงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่เสียหายเลยมากนะครับภาพรวมเนี่ยคือยังถือได้ว่าอยู่ในหมวดของ การฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเขามีการเกิดสัญญาณที่เรียกว่า Golden Cross ไปแล้วนะก็คือ เส้น EMA 50 วันเนี่ยมีการตัดเส้น 200 วันขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่า มีโอกาสนะครับที่เหรียญ AAVE เนี่ยจะ เป็นขาขึ้นได้อย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับสำหรับระยะสั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับที่แนวรับนะครับ ถ้าเกิดเป็น เส้น EMA 50 วันอยู่ประมาณ300 ดอลลาร์กลมๆนะครับ แต่ถ้าเป็น EMA 200เนี่ยจะอยู่ที่ 256 ดอลลาร์นะครับ ก็จะมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะเบรกเส้นขากดใหญ่นะครับ แล้วก็กลับตัวไปเพื่อจะเป็นขาขึ้นอย่างเต็มตัวนะครับ เป้าหมายระยะกลางเนี่ยก็มองไปนะครับที่ตัวเลขก็เป็น high เดิมของรอบที่แล้วนะครับ ก็คือ ที่ 666 ดอลลาร์นะครับ มีโอกาสที่จะไปถึงได้นะครับ ด้วยแรงหนุนนะครับจากทางที่มี TVL อันดับต้นๆนะฮะแล้วก็มีแพลตฟอร์มที่เปิดรับพวกสถาบันการเงินแล้วก็ธนาคารเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นธีมหลักที่จะเกิดขึ้นในรอบนี้เลยครับว่าถ้าเกิดเหรียญไหนหรือแพลตฟอร์มไหนนะครับที่ มีเม็ดเงินจากสถาบันเข้ามาเนี่ยก็น่าจะผลักดันมูลค่าได้ค่อนข้างจะ ง่ายกว่าเหรียญที่ยังไม่มีเม็ดเงินจากสถาบันเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์เหรียญ AAVE แบบเร็วๆคร่าวๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ในการตัดสินใจการลงทุนกันดูแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเนื้อหาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ที่จะวิเคราะห์เหรียญเด่นๆในรอบนี้กันแหละครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าอันนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจ วางแผนการลงทุนกันดูนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องราวของการวิเคราะห์ทั้งพื้นฐานนะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคเนี่ยมาเอาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ไปใช้ในการตัดสินใจวางแผนลงทุนกันดูแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้เนื้อหาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ